อยู่ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ เราก็สามารถปลูกได้นะคะ คนพื้นที่ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุมความสุขค่ะ เพื่อนๆคะวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาอัปเดตมะระขี้นกกันเลยนะคะ ตอนนี้ลูกเขาใหญ่นะคะนี่ค่ะ ลูกใหญ่นะคะ แล้วเรามีภาพถ่ายที่เราถ่ายตอนลูกเขาเล็ก ๆ ให้ดูนะคะ นี่ค่ะต้นนี้อันนี้ก็อีกหนึ่งลูกนะคะอันนี้ก็หนึ่งลูกค่ะ ต้นนี้เราปลูกไว้นี่ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเลื้อยอยู่ในค้างฝาครอบพัดลมนะคะ ที่เราทำไว้ให้ แล้วเราก็ทำระบบน้ำหยดไว้ให้เขาแบบนี้นะคะ อันนี้เราจับเขางอลงมาด้านล่างแบบนี้แล้วนะคะ อันนี้เราปลูกไว้ในกระถางด้วยขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเขาก็จะงาม ปลูกในขวดน้ำอัดลมก็สามารถมีลูกแล้วก็เราก็ได้เก็บลูกเขาทานได้เลยนะคะ แบบสะดวกสะดวกเลยค่ะเราจะเอาเข้าไปแฝงตรงไหนก็ได้นะคะ เอาเข้าไปแฝงตรงไหนก็ได้ ก็จะสะดวกสบายเลยนะคะ นี่เลยค่ะ กำลังออกลูกอีกหนึ่งลูกนะคะ ตอนนี้นะคะ และนี่ก็กำลังติดดอกเพิ่มอีกหลายดอกเลยแล้วค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่ก็กิ่งนี้ก็ลูกเล็ก ๆ อีกหลายกิ่งเลยนะคะ ค่ะ เพื่อนๆคะใครไม่มีพื้นที่นะคะ บ้านใครพื้นที่น้อย บ้านใครพื้นที่น้อยสามารถ นี่ค่ะ เพื่อนๆมะระขี้นกของเราติดลูกแล้วนะคะ อันนี้หนึ่งลูก อันนี้เราปลูกแบบอยู่ในขวดน้ำนะคะ แบบลอยฟ้าค่ะนี่เลยค่ะ ติดลูกอีกแล้วค่ะ อันนี้ก็ลูกที่สองนะคะ แล้วก็มีดอกขึ้นมาอีกหลายดอกเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็อีกหลายลูกเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินเก็บกินมะระขี้นกกันแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตุ่มๆอีกหนึ่งดอกแล้วนะคะ นี่เลยค่ะ อันนี้ติดลูกแล้วติดลูกแล้วค่ะมะระขี้นกของเราติดลูกแล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เราทำระบบน้ำหยดไว้แล้วก็ เราก็ปลูกเข้าไว้ในกระถางแบบนี้นะคะ กระถางขวดน้ำอัดลมแบบนี้ค่ะ อยู่ในกระถางเล็ก ๆ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้มีมดมานะคะ มีมดมาเกาะค่ะ นี่ค่ะ ส่วนใหญ่มะระขี้นกเขาจะไม่ค่อยมีแมลงมารบกวนนะคะ นี่ค่ะ ทีนี้มดเราอยู่กับต้นมะม่วงนะคะ เขาก็มัว ลงมาในกระถางของเขานี่เลยค่ะ ระบบน้ำหยดของเราก็ยังทำงานอยู่นะคะ นี่ค่ะ ระบบน้ำหยด ยังทำงานอยู่ตอนนี้ติดลูกแล้วเรียบร้อยค่ะ ติดลูกแล้วค่ะ เดี๋ยวรอว่าเขาจะลูกใหญ่ขนาดไหนนะคะ และต้นนี้นะคะ เราก็แฝงเขาไว้ใต้ต้นมะม่วงนี้ค่ะแฝงไว้ใต้ต้นมะม่วง เราทำค้างให้เขานะคะ และตอนนี้เขาก็ให้ลูกเราได้เก็บกินเลยแหละค่ะ นี่นะคะ เราปลูกแบบนี้ได้นะคะบ้านใครมีพื้นที่น้อยนะคะ วันนี้มาอัปเดตมะระขี้นกให้เพื่อนๆได้ดูกันเลยค่ะ ปลูกในขวดน้ำอัดลมแบบนี้นะคะ ปลูกอยู่ในขวดน้ำอัดลมแบบนี้เราก็สามารถปลูกได้เลยนะคะ นี่ค่ะ ปลูกแบบนี้ก็ง่ายนะคะ แล้วก็สะดวกประหยัดพื้นที่แล้วก็ได้ผลผลิตดีเลยนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆคะ ค่ะเพื่อนๆคะคลิปนี้คงต้องเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ